นี่คือข่าวใหญ่นะในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ CEO Intel จะบอก force out แล้วกันนะถูกบีบให้ออกนะฮะก็ต้องออกแหละนะครับแล้วก็ตั้งคนใหม่ขึ้นมาแทนนะครับคุณก็รู้อยู่ว่าคุณแพทแกริงเกอร์เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับแกนะผมขออนุญาตสรุปแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับแกมาดมตำแหน่งเนี่ยตั้งแต่ในช่วงประมาณ 2019 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดช่วงที่ผ่านมานะครับแกก็ผลักดัน Intel ไปใน 2 ทิศทางนะ1คือคุณมีดีไซน์2ตัว Foundation นะก็คือจะเรียก Fabrication ก็ได้ Foundation ก็คือ part เนี่ยคือเป็นคู่ TSMC และส่วนสุดท้ายคือการขายนะครับขายเนี่ยต้องขายอยู่แล้วเขามียี่ห้อ Intel อยู่เขาก็ต้องเป็นคน connect กับ consumer เองนะครับงั้นส่วนขายอันนี้ไม่ต้องพูดถึง ทีนี้ทิศทางที่นักลงทุนเนี่ยมองแล้วไม่ชัดแล้วก็มองว่า Intel ไม่รู้จะไปในทิศไหนเนี่ยก็คือตกลงเนี่ยจะทำ foundation หรือว่าตกลงเนี่ยจะเป็น chip design เพราะว่าอย่าง AMD หรือหลายๆค่ายเนี่ย Snapdragon เนี่ยเขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะเป็น chip design แล้วให้ใครทำครับให้ TSMC ทำนะถ้าเป็น Apple เนี่ยเขาก็เป็น chip design เขามีหน้าที่ดีไซน์ชิปแล้วส่งให้ Fab กับ TSMC แต่ Intel เนี่ยแกเหมาหมดจบคนเดียวมาโดยตลอดแล้วแกก็อยากจะทวงคืนตำแหน่งคือแกไม่ได้มอง TSMC เป็น partner นะครับแล้วแกไม่ได้อยากจะไป co อะไรแบบนั้นนะที่คุณแพทแกริงเกอร์เนี่ยแกรู้สึกเสียหน้ามากแกจะต้องทวงความยิ่งใหญ่ของ Intel กลับมาทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยแกประกาศเลยนะว่าจะมอง TSMC เป็นคู่แข่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำ fabrication เองทำ foundation เองลงทุนไปเยอะมากมายนะผมก็อ่านข่าวคุณก็รู้อยู่นะว่า 6 เครื่องนะที่ซื้อ High NA EUV จากทาง ASML ไปเนี่ยทุกวันนี้ไม่รู้มันหายไปในกลีบเมฆไงมันก็ยังผลิตออกมาไม่ได้เรื่องนะยังผลิตสู้ TSMC ไม่ได้เลยทั้งที่ TSMC ก็ไม่ได้ซื้อ High NA EUV นะฮะซื้อแค่ EUV ธรรมดานี้พอเล่าต่อเนี่ย ไอตัว Intel ใช่ไหมเขาก็มีการ force เขาก็มีการปรับคุณภาพปรับแผนกลยุทธ์เขาแบบนั้นถูกไหมเขามอง TSMC เป็นคู่แข่งเขาก็เลยจะแฟบแข่งเขาก็เลยลงทุนเครื่องต่างๆสู้ปรากฏว่าที่ผ่านมามันพิสูจน์ให้เห็นแล้วสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้แล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยสับสนนะฮะตกลงเนี่ยคุณจะเอาไหนคุณจะเอา A หรือจะ B คุณจะทั้ง A ทั้ง B เนี่ยมันเริ่มไม่ได้แล้วนะครับทำใหม่หมดเลยนะ IDM ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยทำในต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนี้ฮะ CEO คนใหม่เข้ามาแล้ว คุณจับตาดูให้ดีนะฮะว่าเขาจะไปยังไงต่อ CEO คนใหม่เนี่ยจะผลักดันจะเอาแค่ Fab หรือว่าจะเอาแค่ chip design นะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใน Intel อยากบอกอย่างนี้เลยนะน่าจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน Intel นะครับส่วนเครื่อง Fabrication ที่ลงไปเนี่ยจะเอายังไงนะผมพามาดูข่าวนี้ดีกว่านะฮะสิ่งที่อยากให้ติดตามก็คืออันนี้หลายคนจะตั้งคำถามครับอ้าวถ้า Intel จะยกเลิกเรื่องของการทำ Fabrication งั้นงบประมาณที่เคยขอ8 billion นะ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ไบเดนเซ็นเรียบร้อยแล้วว่า Intel เอาไปเลย 8,000 ล้านเนี่ย ในการทำ Chip Act ถูกป่ะแล้วก็มาเปิดโรงงานในไอ้ฟินิกซ์ในอาริโซนาเนี่ยไม่ทำแล้วเดชถ้าเกิดจะทำแค่ chip design นะปรากฏว่าข่าวล่าสุดเนี่ยคือทำนะยังไงก็ทำเพราะว่าเซ็นแล้วคุณต้องเอางบไปนะฮะแล้วคุณได้ตั้ง 8,000 ล้านเนี่ยมันจะไม่ทำก็คงไม่ได้นะอันนี้แหละคือ ความอีหลักอีเหลื่อนะผมยังมองว่า Intel ยังมีความสับสนงงอยู่ในตัวเองอยู่นะครับงั้นก็ต้องทำเพราะว่ามันรับเงินมานะฮะแต่ว่าจะทำสู้ TSMC ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรับมา 8,000 ล้าน เพื่อทำ fab แข่งกับ TSMC นะเพื่อนๆคิดว่าไงครับอนาคต Intel ถ้าเป็น CEO คนใหม่เข้ามาเอาไงดีวะนะฮะผมเข้าใจว่าอันนี้ผมเข้าใจว่านะแกอาจจะแบ่ง entity ออกมาคือแบ่งเป็น 2 ส่วนเลยส่วนเราให้มันชัดไปเลยนะส่วนดีไซน์ก็ดีไซน์ไปนะครับอาจจะเป็นอีก entity หนึ่งแล้วถ้าจะต้องไปจ้าง TSMC ก็ไปจ้างไหมนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ต้องปล่อยลอยไปรับทุนกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังไงไบเดนไม่เอาคืนอยู่แล้วไบเดนต้องเซ็นเรื่องนี้นะเราต้องการจะดึง fabrication เข้าสู่อเมริกานะไม่อยากให้เทคโนโลยีอยู่ที่ประเทศอื่นนะฮะอ่ะ เพื่อนๆลองพิมพ์มาดูแล้วกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดคือเรื่องตลาดนะครับก่อนจะข้ามข่าวนี้ไปตลาดของ Intel เนี่ยเป็นยังไงนะครับแน่นอนครับ Intel เนี่ยสูญเสียตลาด AI ไปเรียบร้อยแล้ว Data Center AI สูญเสีย completely ให้ NVIDIA ไปเรียบร้อยแล้ว เวลาใครจะสร้าง Data Center ไม่มีใครใช้ชิป Intel ทำนะฮะต้องใช้การ์ดจอต้องใช้ GPU NVIDIA นะทำ Cloud Computing เนี่ยนะก็ติด NVIDIA รัวๆเลยนะครับมันเร็วมันแรงมัน compute เร็วนะฮะแต่ถ้าเป็น Intel ต้องพูดถึงไม่ค่อย work นะฮะแต่ตลาดที่ Intel ยังคงอยู่นะครับก็คือตลาด PC PC เนี่ยถ้ายังถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับแต่กำลังจะมีการ refresh อีกรอบหนึ่งนะครับถ้า refresh รอบนี้นะครับคือการปรับโครงสร้างใหม่ของตลาดใหม่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นใหม่อีกรอบเนี่ย Intel ไม่สามารถยึดตำแหน่งหัวหาด number one ของฝั่ง PC ได้นะ ผมบอกได้เลยนะ ก็ถึงวันจบของ Intel นะฮะ Intel คงไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ นี่คือตลาดสุดท้ายที่ Intel เหลืออยู่ คือตลาดฝั่ง PC ถ้า Intel ปล่อยให้ตลาดนี้หลุดมือไปนะครับ มันจะไม่ใช่แค่หลุดจากดาวโจนส์นะ มันหลุดจากตลาดไปเลยนะฮะถาวร ก็อาจจะเป็น คล้ายๆโนเกีย2นะฮะ ก็คงจะหลุดไปเลยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณมองไม่เห็นว่าคุณจะกลับมายังไงแล้วนะครับคุณเสียตลาดชิปไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Intel ก็คงจะเหลือแต่ชื่อแล้วจริงๆนะครับนี่คือจุดที่สำคัญเพราะฉะนั้นหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะครับ CEO คนใหม่ต้อง ยึดตลาด PC เอาไว้ให้ได้นะกอดไว้ให้แน่นนะครับเพราะถ้า PC หลุดเมื่อไหร่เนี่ยตายแน่นอน